ครับทางจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สวนะครับออกไปให้บริการประชาชนเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนครับ ที่โรงเรียนบ้านหนองตาดำครับหมู่ที่ 6 ตำบลเย้ยปราสาทอำเภอหนองกีจังหวัดบุรีรัมย์นายนฤชาโคสาศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์และคณะกรรมการเหล่ากาชาดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดบุรีรัมย์แพทย์พยาบาลโรงพยาบาลบุรีรัมย์โรงพยาบาลหนองกีและใกล้เคียงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกร่วมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สวให้บริการประชาชนและก็ออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขวิถีใหม่สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนเพื่อให้บริการตรวจรักษาประชาชนที่เจ็บป่วยในพื้นที่ห่างไกลโดยให้บริการด้านการตรวจรักษาโรคทั่วไปบริการด้านทันตกรรมแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกฝังเข็มบริการเวชกรรมฟื้นฟูและก็ออกเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงครับที่ยากไร้และก็ด้อยโอกาสและก็มอบกายอุปกรณ์นะครับบริการซ่อมแซมแขนขาเทียมให้กับผู้พิการซ่อมกายอุปกรณ์นะครับบริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพและแพทย์ทางเลือกแก่ประชาชนโดยบ่คิดค่าใช้จ่าย นอกจากนั้นแล้วครับส่วนราชการในระดับจังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นำงานนะครับได้นำงานในหน้าที่ออกไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลเดินทางยากลำบากเป็นการลดขั้นตอนนะครับและการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในการติดต่อราชการกับหน่วยงานราชการมีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเสื้อผ้าให้แก่เด็กผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้นะครับมอบกายอุปกรณ์แก่ผู้สูงอายุผู้พิการมอบพันกาใหม่ให้กับประชาชนการให้บริการด้านเกษตรกรรมปศุสัตว์การเฮ็ดหมันสุนัขและก็แมว การจำหน่ายและก็ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนให้คำแนะนำแรงงานด้านอาชีพการซอยเหลือทางสังคมการซอยเหลือด้านกฎหมายบริการให้คำปรึกษาออกโฉนดที่ดินสปก.บริการตัดผมและก็อื่นๆอีกมากมายซึ่งเป็นการให้บริการแก่ประชาชนนะครับถึงพื้นที่ให้ส่วนราชการต่างๆได้เข้าถึงนะครับได้เข้าศึกษาสภาพปัญหาและก็ได้รับรู้ความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดซึ่งโอกาสนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้นำคณะแพทย์พอ.สวลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุป่วยติดเตียงพร้อมกับมอบเงินสงเคราะห์และก็เครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ป่วยและก็ครอบครัวครับ